เรามาต่อกันที่ข้อ สอง โจทย์ข้อนี้บอกว่าคนงานออกแรงดันลังมวล สามสิบ กิโลกรัม โอเค นี่คือลังของผมนะครับ ซึ่งมีมวล สามสิบ กิโลกรัม ให้ M เท่ากับ สามสิบ กิโลกรัม โดยที่คนงานออกแรงดัน แรงดันตัวนี้ผมให้เป็นตัว P นะครับ ดันไปด้านขวา พอดันไปด้านขวาเสร็จกล่องก็เคลื่อนที่ไป ได้ ระยะทาง สี่จุดห้า เมตรนะครับเขียนไว้ สี่จุดห้า เมตร ทีนี้พอเราอ่านโจทย์มาอีกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี keyword สำคัญ ที่บอกว่าความเร็ว คงที่ เนาะความเร็วคงที่ ตัวนี้แสดงว่าซิกมา F ในแนวแกน x หรือว่าในแนวของการเคลื่อนที่ จะต้องมีค่าเป็นศูนย์ โจทย์บอกว่าถ้าสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์ระหว่างลังกับพื้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า โอเคละนะครับ มีสัมประสิทธิ์ เสียดทานจลน์ <laughs> สัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์ตัวนี้ครับ มันแทนด้วยตัวมิวนะ แล้วก็ห้อย k kinetic แปลว่ามีการเคลื่อนที่ แต่ว่าลูกศรสีแดงตรงนี้มันคือค่าของ F นะครับ แรงเสียดทานห้อย K ด้วย ซึ่ง F ของผมเนี่ยครับ มันมีค่าเท่ากับมิว n นะครับ ดูซิว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามหาอะไรบ้าง มีหลายข้อมาก ข้อ A คนงานต้องออกแรงขนาดเท่าใด คนงานต้องออกแรงขนาดเท่าใด <laughs> สั้นๆเนาะ ก็คือเขาต้องออกแรง P เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กล่องถึงจะเคลื่อนที่มาได้ระยะทาง สี่จุดห้า เมตร นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ถามว่าเราสนใจอะไร คำตอบก็คือเรา สนใจกล่อง นั่นเองนะครับ นี่คือกล่องที่เราสนใจ เมื่อเราสนใจกล่องเราก็ต้องเขียน free body diagram แสดงแรงทั้งหมด ที่กระทำกับกล่อง นะครับ ตอนนี้เรามีแรง P ก็คือ คนงานดันนะครับ มีแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ รู้ได้อย่างไรว่ามีแรงเสียดทาน เพราะโจทย์บอกสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์มา บอกมิว เค มา นั่นแสดงว่าจะต้องมี แรงเสียดทาน จากนั้น ก็ยังมีแรงอะไรเอ่ย คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็คือ เอ็ม จี มี เอ็ม จี ก็ต้องมี N นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า F เท่ากับ mu n แสดงว่า n ของผมในที่นี้ครับเนี่ยตัว n ตัวนี้ครับ มันมีค่าเท่ากับ mg นะ ก็คือแรงลัพธ์ในแนวแกน y มีค่าเป็นศูนย์ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง n เท่ากับ ng นั่นหมายความว่าอะไรครับ F ของผมตัวเนี้ยจาก mu ห้อย k นิดนึงขยับนิดนึงลูก ขอพื้นที่ให้ k ด้วย kn นะครับ n ของผมนะครับเท่ากับ mg ผมก็เขียนแบบนี้ไปเลย fk เท่ากับ mu kn เท่ากับ mu k แล้วก็ mg นะโอเค Free body diagram เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มหาคำตอบที่ข้อ A กันก่อน ข้อ A เขาถามว่า คนงานต้องออกแรงขนาดเท่าใด เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า keyword สำคัญนะครับของข้อนี้ก็คืออะไรเอ่ย ความเร็วคงที่ ความเร็วของกล่องคงที่ นั่นหมายความว่า sigma F ของผมนะครับ จะต้องเท่ากับศูนย์ sigma F ในแนวไหน ในแนวที่กล่องเคลื่อนที่ก็คือในแนวแกน x นะครับ ใส่เวกเตอร์ไปด้วยนะครับ แล้วไงต่อครับ ก็มาดูครับรวมแรงในแนวแกน x นะครับ จะเห็นว่าในแนวแกน x ของเราเนี่ย แรง P ซึ่งไปด้านซ้ายมีค่าเท่ากับแรง เอฟ เค ซึ่งไปด้านซ้าย อ้าว <laughs> อะไรผิด แรง P ไปด้านขวา เอฟ เค ไปด้านซ้าย เราตั้งสมการนี้ขึ้นมาเลย P เท่ากับ เอฟ เค โจทย์ถามหาอะไรครับ ถามหาว่าคนต้องออกแรงขนาดเท่าใด ซึ่งแรงในที่นี้ก็คือตัว P นั่นเอง อ่า เรามาหา P ด้วยกัน ก็แทนค่าลงไปเท่านั้นเองนะครับ ขยับหน่อย ตืด <laughs> นะครับ แทนค่าลงไปครับ เอฟ เค มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ mu K เอ็ม จี ผมก็แทนค่า mu ลงไป โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า mu ไม่มีหน่วยนะครับ มวลก็คือ สามสิบ กิโลกรัม ค่า G ใช้ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ไม่มีอะไรยากข้อนี้นะครับ ก็แทนค่าลงไปได้คำตอบออกมาคือ เจ็ดสิบสามจุดห้า หน่วยของแรงก็คือนิวตันนะครับ นี่คือแรง P แรงที่คนงานดันกล่องไปนั่นเอง โอเค ต่อไปเรามาที่ข้อ B boy แรงนี้ทำงานเท่าใดต่อลัง แรงนี้ทำงานเท่าใดต่อรัง แรงนี้คือแรงไหนครับ อ่า ถ้าใครทำข้อหนึ่งด้วยตนเองก็จะรู้ว่าแรงนี้ก็คือแรง P ทำงาน แสดงว่าหางานเนื่องจากแรง P ผมจะย้ำเสมอนะครับว่าสูตรของงานของผมเนี่ยในรูปทั่วไป ผมก็จะเขียนแบบนี้เลย F dot กับ delta x นะครับ F dot กับ delta x ทีนี้ผมก็จะมาอ่านโจทย์ แล้วผมก็จะมาดูว่าโจทย์ถามหางานเนื่องจากแรงใด ในที่นี้โจทย์ถามหางานเนื่องจากแรง P ผมก็เขียนห้อย P ไว้ อ่า จาก F ผมก็เขียนเป็นแรง P dot กับ delta x พอได้แบบนี้เสร็จ ผมก็จะกลับไปดูว่า delta x ของผมเนี่ย ซึ่งมันเป็นการกระจัด ย้ำเลยนะครับ ย้ำเลย ย้ำ ถ้าใครไม่ย้ำไม่จำก็จะถูกย่ำนะครับ ก็คือถูกเหยียบตอนสอบคะแนนก็จะไม่ได้ <laughs> สะใจ อันนี้คือการกระจัดนะ การกระจัดก็คือมันต้องมีทิศทางนะครับ มีทิศทางด้วย มีขนาดด้วย แต่ว่าอันนี้เราเน้นทิศทาง ทิศทางของกล่องที่มันเคลื่อนที่อ่ะ เลื่อนกลับมาดูที่ผมวาดรูปด้านบน กล่องมันเคลื่อนที่จากตรงนี้มาด้านนี้ ฉะนั้นทิศทางของการกระจัดของผมก็คือ delta x นะครับ คือมันไปด้านขวามือ ใช่ไหมครับ ไปด้านขวามือ พอได้ทิศทางของการกระจัดผมก็จะมาดูทิศทางของเวกเตอร์ P สองตัวเนี้ย ตึง ตึง จะเห็นว่าลูกศรตึง ตึง มันอยู่ในทิศเดียวกันนะครับ แสดงว่าเวกเตอร์ P dot กับ delta x ของผมตรงนี้ครับ มันทำมุมต่อกันคือ cos ศูนย์องศานะ มีคนบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมบางทีอาจารย์ใช้ cos ศูนย์ cos เก้าสิบ cos หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ดูจากตรงนี้แหละครับ เนาะ cos เซตาคือมุมระหว่างเวกเตอร์ P หรือว่าแรงของเรานะครับกับ delta x หรือว่าการกระจัดของเรานั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือ p delta x เนี่ยเป็น cos ศูนย์นะ cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ยากครับ ก็แทนค่าลงไปเลย P ของผมเมื่อกี้หามาได้นั่นก็คือ เจ็ดสิบสามจุดห้า นิวตัน ถ้าหา P ข้อ A ผิด ข้อนี้ก็จะผิดนะครับ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาผมก็จะได้งานมีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบจุดเจ็ดห้า จูลนะ งานมีหน่วยเป็นจูลนะ ซึ่งจูลก็เกิดจากการเอานิวตันนะครับ dot กับเมตรนะครับ แต่เป็นแตกเลย เพื่ออะไร <laughs> ใจมงใส่มงนะครับ ข้อ B ผ่านไป ต่อไปข้อ C ครับ แรงเสียดทานทำงานต่อลังเท่าใด แรงเสียดทานทำงานต่อลังเท่าใด เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า ผมก็จะเขียนสูตรทั่วไปของงานก่อน ก็คือ F dot กับ delta x ทีนี้ผมก็มาดูว่าข้อนี้โจทย์ถามหางานเนื่องจากอะไร ข้อนี้บอกว่าให้หางานเนื่องจากแรงเสียดทาน ผมก็จะเขียนเพื่อบอกตัวเอง แรงเสียดทานผมใช้เป็นตัว F เล็กนะครับ แต่ว่าแรงเสียดทานในที่นี้เป็นแรงเสียดทานสถิตหรือจลน์ จลน์นะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ก็เป็น kinetic อันนี้ผมก็จะเขียนเป็น F นะห้อย K dot กับ delta x เหมือนเดิม พอเขียนแบบนี้เสร็จนะครับ ซึ่งรูปทั่วไปจากตรงนี้ครับเนี่ย รูปตรงนี้มันอยู่ในรูปของเวกเตอร์ ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของสเกลาร์ ผมก็จะเขียนแบบนี้ F ห้อย K จาก dot ก็เปลี่ยนเป็นคูณธรรมดาคูณกับ delta x แต่มันจะมี cos เซตาโผล่ขึ้นมา อย่าเพิ่งงงนะ เซตาคือมุมระหว่างอะไร มุมระหว่างทิศทางของ F กับ delta x นะผมก็จะย้อนกลับมาดูรูปที่ผมวาดนะครับ delta x เนี่ยเรารู้แล้ว มันมีทิศไปด้านขวา F ห้อย K มันคือแรงเสียดทานใช่ไหมซึ่งมันต้านกับทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือไปด้านซ้าย จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่า F กับ delta x ของเรามันสวนทางกัน สวนทางกันก็คือทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะจ๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาดังนั้น ผมก็จะแทนลงไปว่า เอฟ เค delta x cos หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ เอฟ เค มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ แรงเสียดทาน เราก็ย้อนกลับมาดูที่ข้อข้อ A บอกเราไหมแรงเสียดทาน บอกครับ นี่ครับ บอกตรงไหน บอกตรงนี้นะครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ แสดงว่าแรงที่คนออกแรงดันเนี่ยกับแรงเสียดทานมีค่าเท่ากันก็คือ เจ็ดสิบสามจุดห้า นิวตัน ผมก็เอา เจ็ดสิบสามจุดห้า นิวตันแทนลงไปเลยนะครับ เขียนตรงไหนดี ตรงนี้แหละ เจ็ดสิบสามจุดห้า นิวตัน เดลต้า x คือการกระจัดนั่นก็คือ สี่จุดห้า เมตร ส่วน cos หนึ่งร้อยแปดสิบ มีค่าเป็นลบหนึ่ง ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะมีเครื่องหมายลบโผล่มา ได้งานที่เกิดจากแรงเสียดทานก็คือลบ สามร้อยสามสิบจุดเจ็ดห้า จูลนะครับ เห็นไหม งานตรงนี้ครับ ก็สามารถติดลบได้ เขียน โอเค แบบนี้นะครับ นี่คือข้อ C นะครับ ต่อไปข้อ D แรงโน้มถ่วงทำงานเท่าใด ข้อนี้นะครับ แรงโน้มถ่วงทำงานเท่าใด เรามีกล่องอยู่บนพื้นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่กล่องผมนะครับ ถามว่าแรงโน้มถ่วงอยู่ในทิศไหนคำตอบก็คืออยู่ในทิศลง เอ็ม จี แบบนี้ แต่ข้อนี้ กล่องของผมมันมีการกระจัด การกระจัดของกล่องไปทิศไหนครับ ไปด้านขวามือ ได้เดลต้า x ค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า เมตร คำถามคือถามหางานใช่ไหม งานเนื่องจากอะไรครับ งานเนื่องจาก เตียนแรงโน้มถ่วง ก็เขียนสูตรก่อนก็ได้ งานก็คือ F dot กับ delta x อ่างานเนื่องจากใคร แรงเสียดทานไหม ไม่ใช่ แรงโน้มถ่วงไหม ใช่ ก็คือ เอ็ม จี นะครับ ผมก็เขียนเป็น เอ็ม จี แบบนี้เลย dot กับ delta x อันนี้เวกเตอร์ ต่อไปเขียนให้อยู่ในรูปของสเกลาร์ ผมต้องมานั่งดูว่าทิศทางของ g กับ delta x เนี่ย มันทำมุมต่อกันกี่องศา จากรูปเออ g อยู่ในทิศลง delta x ไปด้านขวา มันทำมุม เก้าสิบ องศาต่อกัน ดังนั้น ตัวนี้ผมก็จะเขียนได้เป็น เอ็ม จี delta x cos เก้าสิบ ข้อนี้ผมไม่ต้องแทนค่าอะไรเลย เพราะ cos เก้าสิบ มีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้นข้อนี้งานที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วง จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ จูลครับ ดับเบิลยู เอ็ม จี จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ง่ายไหมข้อนี้นะครับ อย่าให้เขาหลอกนะ <laughs> ต่อไปงานทั้งหมดที่ทำต่อลังมีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็ง่ายนะ งานทั้งหมด อันดับแรกเราทำไงก่อน เราเขียนงานทั่วๆไปก่อน สูตรทั่วไปเขียนย้ำอยู่นั่นแหละ มันต้องจำได้บ้างแหละนะครับ งานทั้งหมดก็คือตัวนี้ครับ งานทั้งหมด แสดงว่าเราต้องไปหาซิกมา F มาก่อน ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเรารู้แล้วนะครับว่าข้อนี้ซิกมา F มีค่าเป็น ศูนย์ อ่ะยิ่งง่ายไปใหญ่ ในเมื่อคุณรู้แล้วครับว่า F ตรงนี้ครับ มันมีค่าเป็น ศูนย์ คูณกับอะไรมันก็ได้ ศูนย์ แสดงว่างานที่เกิดขึ้น ก็มีค่าเป็น ศูนย์ ด้วยนะครับ เออ แปลกดีเนาะ กล่องก็เคลื่อนที่ คนก็ออกแรงกระทำ แต่งานที่ได้มีค่าเป็นศูนย์นะก็แปลกก็ช่างมัน นี่มันคือความจริงในวิชาฟิสิกส์นะครับ <laughs> โอเค ข้อนี้เนาะ เป็นการฝึกให้เราหางานเนื่องจากแรงต่างๆ